JK โนสวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ พร้อมกับที่ดินวิวบรรยากาศแบบท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ โอบล้อมด้วยทั้งขุนเขานะคะ และต้นไม้มากมายเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินสวนลำไยค่ะ เนื้อที่ขนาด 6 ไร่ ราคาไร่ละ 450,000 บาท สามารถแบ่งซื้อได้ และเหมายกแปลงได้นะคะ วิวสวยค่ะโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ และผลลำไยบนพื้นที่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วด้วยนะคะ แปลงนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชมบรรยากาศบนพื้นที่กันก่อนนะคะเพื่อเป็นข้อมูลเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะคะ ถ้าหากว่าท่านถูกใจท่านติดต่อ นัดชมแปลงจริงพร้อมตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป อย่าลืมไปชมแปลงจริงกันก่อนนะคะ เพื่อดูบรรยากาศและสภาพแวดล้อมจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะ JK โนเองก็เพียงนำเสนอข้อมูลตามที่ผู้ขายเขาลงไว้เท่านั้นเองนะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ